โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง RVPXIV Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาในเกม Sword Art Online Unleash Blading กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ หลังจากวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมนะผมก็ได้ลงคลิปสุ่มกาชาลิซาเบธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะก็ไปดูได้นะครับผมนะซึ่งก็โอ้โหไม่อยากจะบอกเลยนะครับผมนะว่าสภาพเป็นยังไงนะครับผมนะแต่วันนี้เราก็จะไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับกาชาแต่อย่างใดนะครับผมนะแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Event Stage Ranking นั่นเองนะครับผมนะที่มันได้เข้ามาพร้อมกับตู้กาชานั่นแหละเนาะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ลงจบไปถึงชั้นสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครนั่นเองนะครับผมนะอ่าเนาะรีวิวตัวละครสุดแบกในตี้ธาตุดินผมเลยนะครับผมนะนั่นก็คือตัวละคร Eydis ร่าง God นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าตัวละคร Limited Eydis นั่นเองนะครับผมนะเออเนาะสำหรับ Eydis ตัวละครตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวละครครบรอบสองปีแต่อย่างใดนะครับผมนะมันมาก่อนที่จะครบรอบสองปีอีกสำหรับ Eydis ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะซึ่งจริงๆ Eydis ตัวละครตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมนะแต่เนื่องจากว่าช่วงเนี้ยเออคือผมไปอัปเกรดใส่นู่นใส่นี่ให้มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมนะวันนี้เนาะผมก็เลยจะมา รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะสำหรับ Eydis ร่าง God เนาะก็แน่นอนนะครับผมนะ damage เนี่ยก็ต้องเพิ่มจากคลิปเก่าแบบเยอะมากๆแน่นอนนะครับผมนะอ่าเนาะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวละคร Eydis ร่าง God กันก่อนดีกว่าเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมนะไป และนี่เลยนะครับผมนะนี่คือหน้าตาของตัวละคร Eydis Goddess of the Abyss นั่นเองนะครับผมนะอ่าเนาะโอ้โหบอกเลยว่า แค่พูดถึงภาพ artwork ยังไม่ต้องพูดถึง skill อะไรแต่อย่างใดเนาะสวยงามมากนะครับผมนะคือเหมาะแก่การปั้นขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยแบบเต็มๆเลยนะครับผมนะยังไงก็นะอืมแต่วันนี้นะครับผมนะผมก็ปั้นขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับผมนะจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยผมยังไงผมก็แนะนำให้ปั้นขึ้นอยู่แล้วนะครับผมนะไอที่ผมบอกเลเวลหนึ่งร้อยเนี่ยคือเอาแค่ภาพ artwork นะแต่ถ้าอยากจะเอา Eydis ตัวนี้มาเล่นแบบเต็มๆจริงๆเนี่ยขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบไปเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การปั้นแน่นอนสำหรับ Eydis ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะอ่าเนาะสำหรับ Eydis ตัวละครตัวนี้ผมก็ต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับผมนะใช้ดาบเป็นอาวุธเนาะแล้วก็เอ่อส่วนของการโจมตีเนาะก็จะโจมตีเป็นกายภาพนะครับผมนะไม่ได้เป็นโจมตีเป็นเวทเนาะสำหรับ status นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะสำหรับ status นะครับผมนะก็มันเป็นตัวตีกายภาพเนาะ Attack จะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยสิบสอง นะครับผมนะประมาณนี้เนาะส่วน Critical จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับผมนะ Speed จะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นะครับผมนะสำหรับ speed เนี่ยก็จะอยู่กลางๆนะครับผมนะไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำเกินไปเนาะสำหรับ speed นะครับผมนะอ่าเนาะ สำหรับของสวมใส่ของ Eydis นะครับผมนะก็แน่นอนนะครับผมนะสำหรับอาวุธเนาะก็จะเป็นอาวุธจาก Eydis ครบรอบ สอง ปีนะครับผมนะสำหรับความสามารถของอาวุธเนาะก็คือจะเป็นการเพิ่ม Attack กับ Critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่เนาะแล้วก็จะเพิ่ม Crit Damage แปดเปอร์เซ็นต์เพื่อผู้สวมใส่เจอศัตรูที่เป็นธาตุแสงนะครับผมนะอ่านี่คือความสามารถของอาวุธเนาะ ต่อมานะครับผมนะสำหรับชุดเนาะก็จะเป็นชุดจากเอ่อ quest นะครับผมนะตอนครบรอบ สอง ปีเนาะซึ่งความสามารถของชุดเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่ม เอช พี หกเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่เนาะแล้วก็จะเพิ่ม Attack แปดเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่ เมื่อผู้สวมใส่คือ Eydis นั่นเองนะครับผมนะอ่าซึ่งชุดนี้ก็เข้ากับ Eydis ตัวละครตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับผมนะ ส่วนแหวนเนาะก็ตามเดิมนะครับผมนะอัด damage ล้วนๆนะครับผมนะก็คือจะเป็นการเพิ่ม Attack แปดเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่เมื่อเกจ Recollection Field ธาตุมืดเราเท่ากับ สาม หรือว่ามากกว่า สาม เนาะอ่าซึ่งแหวนเนาะผมก็ยัดไปทั้งหมด สี่ รูเลยนะครับผมนะก็คือจะเพิ่ม Attack ได้ทั้งหมด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าเราเพิ่มเกจ Recollection Field นะครับผมนะของธาตุมืดให้ให้เท่ากับ สาม หรือว่ามากกว่า สาม เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับของสวมใส่ของ Eydis เนาะ ต่อมานะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดู Sword Skill กันดีกว่าเนาะสำหรับสกิลแรกนะครับผมนะ Incarnate Skill เนาะ Gale Thunderclap นะครับผมนะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Super Strong นะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะบวกเกจ Recollection Field ธาตุมืดเพิ่มขึ้นมาอีกสามเนาะแล้วก็จะเพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับทีมธาตุมืดเราทุกตัวนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill เนาะ Gale Thunderclap นะครับผมนะต่อมา Sword Skill นะครับผมนะสามสกิลหลักๆของ Eydis เนาะสำหรับสกิลแรกนะครับผมนะสกิล C เนาะ Sequence Locus C เนาะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Strong นะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะมันจะลดชาร์จฝั่งตรงข้ามลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม turn เนาะแล้วก็จะชาร์จสกิลขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ ส่วนสกิลที่ สอง เป็นสกิล A นะครับผมนะ Sonic Leap Boost A เนาะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong นะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ย damage ของสกิล A จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกจ Recollection Field ธาตุมืดเราเท่ากับ สาม หรือว่ามากกว่า สาม นั่นเองเนาะอ่าก็ต้องเป็นสกิลที่ต้องเล่นกับเกจ Recollection Field ธาตุมืดอีกเนาะส่วนสกิลที่ สาม เป็นสกิล Enchant Mode นะครับผมนะ Goddess of the Abyss นะครับผมนะก็คือจะเป็นการเข้าสู่สถานะ Enchant Mode เป็นเวลา สาม turn เนาะทุกสกิลจะใช้ mana เพิ่มขึ้น สอง เท่าทุกสกิลนะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะบวกเกจ Recollection Field ธาตุมืดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับผมนะประมาณนี้เนาะ พอหลังจากเปิด Enchant Mode ไปแล้วนะครับผมนะสำหรับสกิล C กับสกิล A เนาะก็จะถูก buff ความสามารถขึ้นมาอย่างแรกเลยก็คือจะมีการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะปกติถ้า Eydis มันไม่ได้เปิด Enchant Mode เนี่ยมันจะโจมตีแค่ครั้งเดียวเนาะแต่ว่าถ้าเปิด Enchant Mode แล้วเนี่ยมันจะมีการโจมตีเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมนะหรือว่าส่งร่างเงาไปตีนั่นเองเนาะพูดง่ายๆนะครับผมนะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นในด่านกันนะครับผมนะ ส่วนสกิล C เนาะก็จะถูก buff ความแรงด้วยนะครับผมนะแล้วก็นอกเหนือจากสกิล C แล้วเนี่ยสกิล A ก็ถูก buff ความแรงด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็สกิล C เนี่ยจะมีการเบรกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผมนะนอกจากสกิล C จะชาร์จได้แล้วเนี่ยยังสามารถเบรกได้อีกนะครับผมนะซึ่งเบรกเนี่ยก็เบรกได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์เนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับความสามารถหลังเปิด Enchant Mode ไปแล้วนะครับผมนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนอกเหนือจาก สี่ สกิลหลักๆของ Eydis กันนะครับผมนะสำหรับสกิลแรกเนาะก็จะเป็น Special Partner นะครับผมนะสำหรับ Special Partner ของ Eydis ตัวละครตัวนี้ก็คือจะเป็น Asuna นั่นเองนะครับผมนะก็คือ Eydis ตัวละครตัวนี้สามารถใช้ Active Link คู่กับ Asuna ได้ทุกตัวละครเลยนะครับผมนะประมาณนี้เนาะต่อมาถ้า Eydis ตัวละครตัวนี้เป็นผู้นำทีมเนาะจะเพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมธาตุมืดเราทุกตัวนะครับผมนะแต่ถ้ามันเป็น member เนาะจะเพิ่ม Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมธาตุมืดเราทุกตัว ประมาณนี้นะครับผมนะอย่างที่บอกไปแล้วว่า Eydis ตัวละครตัวนี้มันไม่มี charge stack นะครับผมนะหรือว่าไม่มี guard break หรือว่าไม่มี Incarnate Combo เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้เนาะต่อมานะครับผมนะสำหรับ rune เฉพาะของ Eydis ตัวละครตัวนี้เนาะก็จะเป็นการเพิ่ม Attack สามเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มี Limit Turn เนาะแล้วก็จะเพิ่ม Crit Damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มต่อสู้เป็นเวลาสอง turn ผลของ rune จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็นธาตุมืดเท่านั้นนะครับผมนะอ่าประมาณนี้เนาะ สำหรับเอ่อ rune ที่ผมจะแนะนำให้ใส่นะครับผมนะก็จะมีอยู่สองเซตด้วยกันเนาะสำหรับเซตแรกก็จะเป็นเซตสมดุลนะครับผมนะสองหมัดสอง speed นะครับผมนะส่วนอีกเซตหนึ่งเน้น damage หนักๆให้กับ Eydis ไปเลยก็คือจะเป็นสามหมัดหนึ่ง speed นะครับผมนะ ก็สำหรับรายละเอียดตัวละคร Eydis ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูในด่านอีเวนต์ล่าสุดกันดีกว่าว่า Eydis ตัวนี้จะแผงฤทธิ์ได้ขนาดไหนนะครับผมนะไป สำหรับด่านที่วันนี้เราจะมารีวิวกันเนาะก็จะเป็น Event Stage Ranking ล่าสุดเลยนะครับผมนะอ่าก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่าผมลงจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแต่ว่ายังไม่ได้ไต่เอ่อยังไม่ได้ไต่ rank เฉยๆนะครับผมนะสำหรับด่านที่วันนี้เราจะมาเนาะก็จะเป็นด่านชั้นที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมนะเจอบอสเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมนะบอสที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นบอส Leon the Light Beat นั่นเองนะครับผมนะอ่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูทีมกันดีกว่านะครับผมนะสำหรับทีมที่ผมเอาไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะอลิสสองปีเป็นผู้นำทีมนะแล้วก็จะเอา Eydis ร่างมืดไปนะครับผมนะหรือว่าร่าง dark นั่นเองเนาะอ่านะครับผมนะเอาไปเพราะว่าเอาไป เพิ่มเกรด Decoration Field นะครับผมนะแค่นั้นเลยเนาะส่วน Asuna ตัวนี้นะครับผมนะ Asuna แต่งงานเป็นตัวที่ผมอยากเล่นมานานแล้วนะครับผมนะพอลิซาเบธกับซิลิก้าไม่ออกผมเลยปั้นมันขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะครับผมนะอ่าฮะเนาะในคลิปนี้นะครับผมนะก็สำหรับ Asuna ตัวนี้ผมเอามาทั้ง heal นะครับผมนะแล้วก็เอามาเพิ่ม crit damage ด้วยนะครับผมนะแล้วก็เอามาเป็น crit damage ไม่ใช่ crit damage สิแล้วก็เอามาเป็น Active Link คู่กับ Eydis นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ Eydis ร่าง God เนาะเอามาเป็นตัวรีวิวหลักในวันนี้นะครับผมนะส่วน ยู จี โอ นะครับผมนะ ยู จี โอ ธาตุแสงเนาะจริงๆก็เอามาเพิ่ม Attack กับ Crit Damage แค่นั้นเลยนะครับผมนะส่วน Kirito ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะเอามาลดเกราะกายภาพเฉยๆเลยนะครับผมนะประมาณนั้นเนาะไปเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนะ
整合騎士をなめないでね。
โอเค มา สวัสดีจ้า ลีออน มา สำหรับสกิลแรกของ Eydis ที่เราจะใช้กันเนาะก็จะเป็นสกิล Enchant Mode นั่นเองนะครับผมนะ Goddess of the Abyss นะครับผมนะ ก็คือจะเป็นการเข้าสู่สถานะ Enchant Mode เป็นเวลา สาม turn เนาะ ทุกสกิลจะใช้ mana เพิ่มขึ้น สอง เท่าทุกสกิลหมดเลยนะครับผมนะ พอหลังจากเข้าสู่สถานะ Enchant Mode ไปแล้วเนาะ ก็จะเพิ่มเกจ Recollection Field ธาตุมืดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับผมนะ ประมาณนี้เนาะ
行くわよ。
โบ๊ะบะโอเค อ่า ประมาณนี้นะครับผมนะ เป็นการสร้างร่างเงาขึ้นมาเนาะ อ่า เราค่อยใช้สกิลต่อแล้วกันเนาะ โอเค อุ้ย ลืมกดคูณสองขออภัย
エンハンスオーナメント。
ไป อินดิสล่างมีทั้ง God มีทั้ง
回復しなさい。
Dark เนี่ยครับผมนะ แม่ มา ต่อมานะครับผมนะสำหรับสกิลต่อไปที่เราจะใช้กันเนาะก็จะเป็นสกิล C นะครับผมนะ Sequence Locus C เนาะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong เนี่ยผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะส่งร่างเงาของมันเนี่ยไปโจมตีอีกครั้งหนึ่งแบบ Weak นะครับผมนะ พอหลังจากที่โจมตีเสร็จเนาะก็จะลด Incarnate Charge ฝั่งตรงข้ามลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม turn เนาะแล้วก็จะชาร์จสกิลขึ้นมา ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะแล้วก็จะเบรกสกิลฝั่งตรงข้ามได้ด้วยเนาะอ่า ประมาณนี้
覚悟して。
ฟันโบอืมแล้วก็ร่างเงาไปตีอีกทีนึง เบะโอเค ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค แล้วก็ Asuna Wedding นะครับผมนะแหมกว่าจะได้เล่นแบบเต็มๆนะครับผมนะสำหรับ Asuna ก็อย่างที่บอกว่าเอามา heal นะครับผมนะเอามาเพิ่ม cri damage ได้ด้วยนะครับผมนะอ่าประมาณนั้นเนาะ โอเค heal แล้วก็เพิ่ม cri dam นะครับผมนะ ซึ่งอารมณ์มันก็จะคล้ายๆกับเซริก้าตัวละครครบรอบสองปีครึ่งเนาะอืม โอเค
今が狙い目よ。
ก็เอา ยู จี โอ ออกมาถึงเวลาแล้วนะจ๊ะ ยู จี โอ ยู จี โอ ไปกับทีมไหนก็อร่อย
強化するよ。
ทุกทีมต้องการมันเลยนะสำหรับ ยู จี โอ เนี่ยแม่
行くわよ。
อืม อืม ไม่เป็นไร มา Kirito ออกมาลงหน่อย เปลี่ยน Asuna ออก เดี๋ยวว่าค่อยค่อยโชว์นะจ๊ะ ไป ยู จี โอ
強化するよ。
ต่อมานะครับผมนะเดี๋ยวเราจะใช้ Incarnate Skill กันนะครับผมนะ ซึ่งเอ่อต้องอธิบายก่อนว่าสำหรับ Eydis ร่าง God เนาะมันไม่ได้มี Incarnate Combo นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะใช้ Alice ครบรอบ สอง ปีมาเป็นคู่ Incarnate Combo คู่กับ Eydis ร่าง God นั่นเองนะครับผมนะอ่าเนาะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ใช้อย่างนี้นะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill ของ Eydis ร่าง God นะครับผมนะก็คือจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Super Strong นะครับผมนะหลังจากที่โจมตีแล้วเนาะก็จะบวกเกจ Recollection Field ธาตุมืดเพิ่มขึ้นมาอีก สาม นะครับผมนะแล้วก็จะเพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวละครธาตุมืดเราเนาะประมาณนี้นะครับผมนะไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับเอ่อ Animation Incarnate Skill เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเต็มๆให้หลังจากที่ใช้ Incarnate Combo เสร็จนะครับผมนะ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ Incarnate Combo เนี่ย
人海の騎士アリス。
มันจะไม่ได้เห็นแอนิเมชันของ Eydis แบบเต็มๆนะครับผมนะ
邪魔はさせない。
แต่มันจะเห็นของ Alice เต็มๆแทนเนาะ
なら
ซึ่งผมก็ข้ามไปเลยนะครับผมนะ
切り開くわ。
เราไม่ได้มารีวิว Alice นะ ข้ามๆเลย มา
システムコール、ディスチャージ。
ไปแล้วจ้า ปล่อยไปเลย เท่าไหร่ อือหือแปดแสนหนึ่งโห สุดยอดนะครับผมนะ แปดแสนหนึ่ง
これ以上好き勝手させるわけにはいかないのよね。システムコール、ディスチャージ。私の美貌が気になるの？うん？
โอ้โหแม่ง ยอดนะครับผมนะ
援護お願いします。ええ。
ต่อมาสกิลสุดท้ายที่เราจะใช้กันเนาะก็จะเป็นสกิล A นะครับผมนะของ
外さない。
Eydis เนาะก็คือ
勝負よ。
Sonic Reboot A นะครับผมนะก็คือที่เป็นการโจมตีใส่เป้าเดียวแบบ Extra Strong ครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่งโดยการส่งร่างเงาไปนะครับผมนะหลังจากนั้นเนาะ damage ของสกิล A จะถูกเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะถ้าเกจ Reconstruction Field ธาตุมืดเราเท่ากับสามหรือว่ามากกว่าสามมันเองเนาะซึ่งตอนนี้เกจ Reconstruction Field เราเท่ากับห้าเลยนะครับผมนะสำหรับธาตุมืดเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่า ขนาดเมื่อกี้ Incarnate Skill ยัง แปดแสนหนึ่ง นะครับผมนะ โอ้โห ไป ยู จี โอ ปั๊บ damage ให้อีกรอบนึงดิ อืม อืม โอเค อันนี้ไม่ต้องไปดูนะครับผมนะ ดู Eydis ดีกว่า Eydis ร่าง God อือหือ หกแสนเก้า เจ็ดแสนอะไรก็ได้อะ เจ็ดแสนเลยอะ เออ อื้อหือ รวมๆเลยคือตีประมาณ แปดแสนสี่ นะครับผมนะ เบ็ดเสร็จแล้วคือตี แปดแสนสี่ นะครับผมนะ Eydis บอกเลยว่าโอ้โหแม่ง นี่ขนาดตัวละครมันไม่มีพวก guard break ไม่มีพวกชาร์จอะไรประมาณนั้นนะเออ
一気に行きますよ。
ไม่มีพวกนั้นอะยังแบบยังโหดขนาดนี้อะเออ
ケリをつけましょう。
อืม โอเค เดี๋ยวไว้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูคู่ Active Link นะครับสำหรับสกิลสุดท้ายที่เราจะใช้กันในคลิปนี้นะครับผมนะ ก็คือจะเป็นสกิล Active Link นั่นเองนะครับผมนะ อย่างที่บอกว่า Eydis ตัวละครตัวนี้มี Special Partner คือ Asuna นั่นเองนะครับผมนะ ก็คือ Eydis ตัวละครตัวนี้สามารถใช้ Active Link คู่กับ Asuna ได้ทุกตัวละครในเกมนี้เลยนะครับผมนะ อ่า แต่ถ้าใช้แล้วจะคุ้มที่สุดก็จะเป็น Asuna ธาตุมืดเนาะ เพราะว่ามันจะได้รับโบนัสทั้งหมดสองส่วนนะครับผมนะ โบนัสส่วนแรกเนี่ย โบนัสส่วนของ Special Partner นะครับผมนะ โบนัสส่วนที่สองก็จะเป็นโบนัสส่วนของ Element นั่นเองนะครับผมนะ โบนัสส่วนของอาวุธจะไม่ได้รับเนาะ เพราะว่ามันใช้เอ่ออาวุธคนละแบบนะครับผมนะ อ่า ประมาณนี้เนาะ มา ลุยกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่าเนาะ มา อืม ประมาณนี้เนาะ
私に続いて。
ใช้คู่กับ
ええ、
Asuna Wedding ด้วย
続くわ。
มา ลุยกันหน่อย
狙っていくわ。
เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ damage อันแรงนะครับผมนะ
キアリ。
ของ Eydis เนาะทั้ง Incarnate Skill ทั้ง Skill A โคตรแรงเลยนะครับผมนะ โหก็ส่งไปตีอีกทีนึงประมาณ ห้าหมื่น ไป อืม ก็ประมาณ ห้าหมื่น อ่ะ
行くわよ。
Asuna ก็ตีไปอีกรอบ Full Active Link โอเค สวย แล้วก็จะ heal แล้วก็เพิ่ม crit dam นะครับผมนะ
みんな強化する ね。
ก็ Active Link ทำงาน อืม
はっはっ、
โบ โอ้โห สี่แสนสาม
さすがね。
แหม่ บอกเลยว่าสุดยอดนะครับผมนะ
口ほどにもないわ。
อืม ไม่ต้องมีลิซาเบธก็ได้ ไม่ต้องมี มี Eydis ตัวนี้ สบาย <laughs> เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปรีวิว Eydis ร่าง God ในวันนี้เนาะ
任務完了です。
เดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปนะครับผมนะก็สรุปโดยรวมเลยนะครับผมนะสำหรับ Eydis ร่าง God ตัวนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่มีในคลังนะครับผมนะเก็บไว้ในคลังเอามันไว้นอนคลังผมไม่แนะนำว่าให้นอนคลังนะครับผมนะแนะนำปั้นมันขึ้นมาเล่นเถอะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แทบจะไปได้ทุกด่านแบกได้สุดยอดมากนะครับผมนะเป็นตัวละครที่แบกได้จริงๆนะครับผมนะสำหรับ Eydis ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะอย่าเอามันมานอนคลังเลยนะครับผมนะเอามันมาเล่นดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าตัวละครมันเนี่ยเก่งมากนะครับผมนะอย่างที่บอกว่าเก่งสุดๆไปเลยนะครับผมนะสำหรับ Eydis ตัวละครตัวนี้นะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้เนาะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับใครที่ตามหาลิซาเบธอยู่นะครับผมนะหรือว่าจะเป็นซิลิก้านะครับผมนะก็ขอให้ได้นะครับผมนะขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ